สวัสดีครับสวัสดีค่ะพบกับสาระดีๆในรายการข้อคิดรอบตัวบรรยากาศสบายสบายแบบนี้ค่ะครับบรรยากาศสบายๆบายแต่ว่าข้อคิดยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับคุณผู้ชมเพราะว,าว่าวันนี้เรามีข้อคิดดีๆที่นํามาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับใช่ค่ะก่อนอื่นนะคะอ้นถามคุณยิมก่อนเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าธรรมชาติกับมนุษย์แข่งกันเนี่ยคิดว่าใครจะชนะคะระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ใช่ไหมครับใช่ค่ะธรรมชาติก็ต้องชนะ แต่มาคิดอีทีมนุษย์ก็ชนะได้เพราะเดี๋ยวนี้มนุษย์นี่มีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิทยาการต่างๆที่เกิดขึ้นมาเอาชนะธรรมชาติเหมือนกันนะครับแต่ว่าอ้นพา<ม>คุณฮิมนะครับไปดูภาพค่ะแล้วถึงจะตอบใหม่นะคะว่าอะไรจะชนะไปติดตามกันค่ะไปกันเลยครับ อึ้งครับนง่หน่ากลัวไหมล่ะคะเนี่ยหน่ากลัวมากเลยครับแล้วถ้าเกิดขึ้นคือกําลังนึกภาพในใจครับว่าถ้าเกิดเป็นเราอ่ะเขาไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น<ช>นะครับแล้วเลี้ยวซ้ายแลขวาครับปรากฏว่าโอ้โหยังมี ไม่รู้จะไม่รู้จะหนีไปไหนครับคุณผู้ชมใช่ค่ะแล้วก็นี่ก็เหตุผลค่ะว่าทาไมวันนี้เราถึงจะต้องนําเรื่องปีสอง2ูย์หนึ่งสองเนี่ยมาพูดคุยกันซึ่งบันท่านก็กล่าวว่าเป็นวันสิ้นโลกด้วยครับอืมฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปคุยกันในเรื่องนี้เนี่ยเราไปชมสิ่งที่น่าสนใจในวันนี้กันก่อนค่ะครับไปกันเลยครับ ปรากฏการณ์วันสิ้นโลกวันที่21ธันวาคมนั้นวันนั้นเราพอจะตอบได้ชัดเจนไหมว่ามันจะไม่มีเหตุเกิดขึ้นก็ไม่ใช่อ,อีกสามปีจะสิ้นยุคไหมตอบ ตอนนี้ก็มีกระแสภาพยนตร์หลายเรื่องครับที่ได้นําเรื่องราวของวันสิ้นโลกเนี่ยนำมาสร้างไม่ว่าจะเป็น deep impact ครับ the d after y a tomorrow หรือแม้แต่ปัจจุบันครับเรื่องราวที่ได้รับความนิยมก็คือ2012 nighty t w e วันสิ้นโลกนั่นเองครับและตอนนี้เนี่ยก็ทำให้ต่อใครต่อใครหรือคนอื่นเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงด้วยใช่ค่ะแล้วในเรื่องราวของปี2012นี่นะคะ เกิดขึ้นจากชาวเผ่ามายาค่ะคซึ่งเป็นชาวเผ่าที่ได้จารึกปฏิทินนี่นะคะลงบนแผ่นหินค่ะแล้วก็ได้บอกด้วยค่ะว่าในปี2012เนี่ยเป็นปีที่โลกจะสูญสิ้นแล้วมันนุ่นเนี่ยก็จะสูญสลายไปหมดเลยนะคะทําให้เกิดวิกฤตการณ์รต่างๆเกิดขึ้นและที่สําคัญนะคะก็คือว่าเหตุผลที่เราต้องเชื่อเนี่ยเพราะว่าปฏิทินของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับปีปฏิทินในปัจจุบันมากเลยค่ะก็คือเรียกว่าแผ่นหินเนี่ยครับ ของชาวมายามันสิ้นสุดปี2012ไม่ใช่ชาวมายาเท่านั้นครับที่ว่าได้กล่าวถึงวันสิ้นโลกแต่ตอนนี้ครับอย่างเช่นที่อเมริกาเนี่ยมีชายคนหนึ่งชื่อกอร์ดอนครับกอร์ดอนเนี่ยเขาเป็นคนที่บอกว่าเขาตายแล้วครับแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่พอเขาฟื้นขึ้น,นมาเขาได้รับความพิเศษครับก็คือเขาสามารถยังรู้อนาคตได้เ hmm. พราะยังรู้อนาคตได้ครับกอร์ดอนก็เลยบอกว่าโลกถึงการพินาศแน่นอนมีวันที่จะถึงวันสิ้นโลกอย่างแน่นอน นอกจากนี้นะคะเรื่องนี้นะคะยังได้รับการกล่าวเอาไว้นะคะในศาสนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามหรือแม้กระทั่งพุทธนะคะที่ได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับวันสิ้นโลกที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวกับพระอนุนไว้ใช่ไหมครับว่าภัยพิบัติที่กําลังจะเกิดขึ้นนี่ยมันร้ายแรงแล้วก็น่ากลัวมากเลยครับคุณอน้นใช่ค่ะและคนที่จะรอดนะคะต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมเท่านั้นค,ค่ะโอ้โหงั้นผมรอดแน่นอนครับคุณต้นครับ นนนแน่นอนเพราะว่าผมเป็นคนดีครับโอเคค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะเราไปชมน,น,นานาัศนะนะคะจาบคุณผู้ชมแล้วก็เราจะไปกราบเรียนถามพระอาจารย์พระมหาด็อ,อร์สงชายฐานวิโทโธเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะคว่าเราจะรอดหรือเปล่าไปกันเลยค่ะ เป็นไไม่ได้ทำใจแล้วก็ยอมรับมานะคะ потому, เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราแค่คนเดียวมันก็คือคนทั้งโลกถึงจุดๆหนึ่งแล้วเชื่อว่ามันผรุนของอัจนะธรรมชาติได้ไม่หมดทุกอย่างคะ่ะเพราะว่าเราทำลายธรรมชาติมาเยอะแล้วถึงเวลาธรรมชาติจะทำลายโลกบ้าง เรื่องวันสิ้นโลกที่กำลังมองไปวันที่21เดือนธันวาคมที่กำลังเกิดขึ้นก็มีหลายสาเหตุหลายที่มาปฏิทินมายาที่กล่าวกันนี้มีจริงหรือไม่ปฏิทินมายาก็เป็นเรื่องจริงนะครับถึงแม้จะมีจริงแต่ปฏิทินนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสิ้นยุคแต่อย่างไรนะครับสำหรับชาวมายาในยุคใหม่ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่แถวประเทศกัวเตมาลาอะไรเหล่านี้นะครับ นั้นเขาก็ทราบเรื่องปฏิทินเหล่านี้แต่เขาบอกว่ามันก็เป็นเพียงปฏิทินที่อริยธรรมายาในอดีตได้สร้างขึ้นมาและปัจจุบันนี้ก็มีใช้กันบ้างแต่มักจะใช้ในพิธีกรรมต่างๆทางด้านนะครับความเชื่อทางลรรงัทธิต่างๆเท่านั้นเองแต่ไม่ได้เกี่ยวกับวันสิ้นโลกแต่อย่างใดในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ปรากฏการณ์วันสิ้นโลกวันที่ยีธันวาคมนั้น ก็เป็นกระแสนในเชิงสังคมที่มีที่มาที่อธิบายได้แล้วควรจะวิตกหรือไม่ก็อยู่ที่ว่าสแสดงว่าวันนั้นเราพอจะตอบได้ชัดเจนไหมว่ามันจะไม่มีเหตุเกิดขึ้นก็ไม่ใช่จริงๆแล้วสิ่งที่ผมคิดว่าน่าวิตกที่สุดคุกคามโลกเราที่สุดในตอนนี้คือภัยจากภาวะโลกร้อน การนมัสการพระอาจารย์ค่ะคเกรมพรวันนี้เราทั้งสองคนค่ะมีหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ2012 20ปีแห่งการตัดสินใจค่ะซึ่งหลายท่านเนี่ยกล่าวไว้ด้วยค่ะว่าเป็นวันสิ้นโลกทําให้คนเนี่ยตื่นตระหนกกันไปนหมดเลยเราเลยมีคําถามหลากหลายคําถามมากล่าวเป็นถามพระอาจารย์ค่ะครับพระอาจารย์ครับโดยเฉพาะช่วงนี้ครับเป็นกระแสทอกอ็อกเซทาวเลยครับวันนี้กล่าวถึงเรื่องราวของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องหนึ่งคับพระอาจารย์ว่า ตอนนี้เนี่ยจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือวันที่21เดือน12ปี2012ครับอาจารย์ว่าจะเป็นวันสิ้นโลกครับเ้วยอยากกราบถามเรียนถามพระอาจารย์นะครับว่าเหตุการณ์พระอาจารย์ความเห็นอย่างไรบ้างครับเจริญพรอันแรกที่อยากจะรู้คือว่าแล้วจะสิ้นโลกจริงหรือเปล่าคงจะเป็นอย่างนั้นนะครับต้องตอบด้วยว่าให้สบายได้เจดว่าโลกยังไม่ได้สูญสลายไลยหรอกยังคงอยู่ถ้าจะมีคืออาจจะเป็นวันเปลี่ยนยุค ซึ่งขึ้นอยู่กับการกระทําของวกเราเองทุกๆคนจะมีคือเปลี่ยนยุคจะเปลี่ยนยุคไปสู่ความสว่างสวยงดงามหรือจะเปลี่ยนยุคไปสู่ความที่แย่ลงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองตั้งแต่บัดนี้จนถึงยี่สเ็ดธันวาหนึ่งสองนั่นแหละครับแต่ว่าโลกยังไม่ได้สูญสลายมนุษยาชาติสูญพันธ์ไปไหนยังขึ้นอยูอ่ก็คือเกิดจากการกระทําของเราเจิญเรต,ตถามว่าทําไมถึงว่าอย่างนั้นค่ะครับ,รบจริงๆแล้วเนี่ยการสิ้นยุคเนี่ยนะ จริงๆอยากให้รู้อย่างนี้ก่อนว่าก่อนจะนึกถึงการสิ้นโลกมาดูก่อนว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าแล้วตอนกําเนิดมนุษย์กาเนิดยังไงดีไหมครับเออคใครทราบหรือเปล่าเอยมนุษย์เราเนี่ยเกิดเกิดมายังไงบางคนบอกว่าอา้าวก็เกิดมาจากมาจากลิง,ลงไงแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเนี่ยครับ,รบจริงๆเนี่ยหาได้เป็นเช่นนั้นไหมอ๋อ,อจริงๆนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเกิดจากลิงแต่จริงๆเราเรื่องราวของในพุทธศาสนาบอกว่าไม่ได้เกิดจากใช่ใช่เป็นยังไงครับคือวิทยาการของชังดาวินถามว่า เป็นไปได้ไหมแต่ว่าเป็นไปได้มีการเปลี่ยนแปลงต่างได้เพียง <M> แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดต้นกําเนิดมาจากซเซลล์เดียวเล็กๆฟ้าแลบฟ <ordu> ้าผ่าลงมาสปาร์เแล้วเกิดสารพืธุกกรรม <ms> ในมหาสมุทรแล้วค่อยๆพัฒนาการ,รตามลําดับเนี่ยคจอกระทั <M> ่ <umba> งกลายมาเป็นสัตว์ประเภทต่างๆมาเป็นลิงแล้วมาเป็นคนเนี่ยไม่ได้ถึงขนาดนั้นวิวัฒนาการมีได้เป็นช่วงแต่ไม่ได้ถึงขนาดว่ากลับกลายพันธุ์มาเป็นลิงมาเป็นคนขนาดน,นั้นเลยเนี่ยครับแล้วถามว่า คนมาจากไหนที่มามาอย่างนี้นะเริ่มต้นเนี่ยเมื่อกลับทําลายลงกลับก็คือโลกเลยนะทําลายลงด้วยเหตุต่างๆยาวนานมากเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆฟื้นฟูไปสู่ภาวะที่เริ่มจะเหมาะสมต่อการมีิ่งิีชีวิตเกิดขึ้นซึ่งว่ากลับถูกทําลายด้วยไฟเนี่ยถูกไฟเผามายาวนานมาก พอค่อยๆพัฒนาตัวจนกระทั่งว่าเหมาะที่จะให้ชีวิตดำรงอยู่ได้แล้วเนี่ยเริ่มต้นจะมีพรมลงมาบนโลกก่อนเหาะได้นะจากพรมในลงมาบนโลกแล้วโลกถูกไฟเผามานานจนกระทั่งว่าหอมมีสิ่งที่เรียกว่าง้วนดินเป็นดินแบบหนึ่งแต่ถูกไฟเผามายาวนานจนกระทั่งว่ามีกลิ่นหอมยิ่งกว่าน้ําผึ้งอีก รสชาติโอชาดินเป็นน้ำพึ่งเหรอครับอาจารย์คือยิ่งกว่าน้ำพึ่งยิ่งกว่าน้ำพึ่งอีกเขาเรียกว่าง้วนดินเนี่ยก็คือว่ารสชาติในโอชาเข้าปากในกําซาบย่อยสลายไปทั้งตัวไม่ต้องมีกากเลยยิ่งกว่าสารอาหารของมนุษย์อวกาศอีกเนี่ยเอาไปถึงปั๊บเนี่ยกําซาบไปทั้งตัวนั่นเป็นยังไงคือมันจะซึมซาบลงไปในร่างกายคือไม่ต้องหมาเลยระบบอวัยวะอะไรเจริญพรไม่ต้องขับถ่ายไม่ต้องใรงกาเลยคุณภาพดีขนาดนั้นลมนี่ทำไมถึงลงมาทายเพราะเขาได้กลิ่นเหรอคะเพราะกลิ่นวน หอมยวนใจอย่าง,งขนาดว่าพรหมเนี่ยลงมาเพื่อจะมาทานมวลดินเนี่ยครับเออเพราทานมวลดินทานไปทันไปอาหารธาตุมันเป็นธาตุหนักเลใช่ไหมไม่เหมือนอาหารของพรหมซึ่งเป็นอาหารทพย์พราะทานอาหารที่เป็นของหยาบเข้าร่างกายก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นพอต่อมาก็เริ่มเหาะไม่ได้อต้องเดินบนพื้นแล้วเหาะไม่ได้แล้วนะครับแล้วเดินไปเดินไปปุ๊บเนี่ยพอตัวหยาบขึ้นเนี่ยผิวพันธุ์มันก,ก็เริ่มเริ่มหยาบแต่เดิมเป็นรมรสมาดีสว่างสว่างอย่านะครับ พอหนักๆต้องเดินอยู่บนพื้นและเหาะไม่ได้แล้วแล้วผิวเริ่มหยาบขึ้นพอหยาบขึ้นผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะบางคนเนี่ยผิวก็นวลบางคนผิวก็เริ่มหยาบกร้านมีความต่างกันนิดหน่อยอตามอํานาจบุญที่เคยสร้างเอาไว้ที่<อ>ไม่เท่ากันเพราะอย่างนี้ปั๊บเนี่ยคนที่ผิวดีกว่าก็เริ่มจะดูถูกคนที่ผิวไม่เคยดีว่าเอ้ยนั่น ผิวพรนณบนนสู้เราไม่ได้มีการเหยียดผิวเกิดขึ้นเลยไหมจริงๆเรื่องราวการเหยียดผิวนี้เกิดมาตั้งแต่ตอนอตอนูน้ตนตนั้งแต่สมัยเป็นพรมแล้วเนี่ย<อ>เป็นย่างรเริ่มเหยียดผิวเพราะอคนเลาเนี่ยมันแปลกนะอะไรเหนือชาวบ้านเขหน่อยหนึ่งก็จะมีความภาคุูมใจตัวเองแล้วก็จะไปดูถูกคนอื่นเพราะว่าแย่หรัวเขาเกิดทิฏฐิมานะความถือตัวนี่เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยม้วนดินก็เริ่มหายไปครับกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ากระบีดินมันเป็นดินที่ทานได้เหมือนกันแต ไม่เหมือนวุนดินที่ว่ากำซากทั้งตัวเริ่มจะต้องมีการครับเราพูดว่าเป็นชายเป็นหญิงนั่นคือกรรมในอดีตแต่ถ้าเกิดกรรมปัจจุบันปั๊บฝ่ายชายจะยได้ตายใจนะ <ไอ S 1> เพราะว่าอนาคตที่เราเราอยู่จะเป็นยังไงนะอีกเรื่องหนึ่งนะค่ะผู้หญิงโดยธรรมาช,ชาติมกักเห็นโชชูน้อยกว่านะเ,เดีแต่ว่าของเก่ามาอย่างนี้แต่ว่าธรรมชาติก็เป็นหญิงปั๊บาไม่ต้องมีความระมัดระวังมากกว่าก็เลยสำรวจเรื่องนี้ดีกว่าผู้ชายต้องพูดอย่างนี้เพื่อฝ่ายหญิงจะได้ไม่น้อยใจเยอะพอแต่เลยว่าพูดผู้หญิงไม่ดีกว่านะก็ อาหารดินเนี่ยก็ลดคุณภาพไปอีกจากกระบี่ดินกลายเป็นเพือดินคือเป็นดินอีกแบบนึงนั่นแหละทานได้แต่คุณภาพก็ดอกลงไปอีกเนี่ยผิวพันณวันนาก็ยิ่งมีความแตกต่างมากขึ้นก็ยิ่งมีการถือวันนาถือผิวแล้วก็เกิดทิฏฐิมนดนวยเรื่องความแตกต่างตัวนี้มากขึ้นกว่าเกา่าคุณภาพอาหารก็ดอกลงไปอีกเนี่ยจากเลือดินสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าดินทานไม่ได้ละแต่เกิดทัญพืชอย่างแรกก็คือข้าวสาลีเกิดขึ้น แสดงว่าอาหารที่ประณีตมากน้อยนี่ขึ้นอยู่กับมนุษย์เองใช่ไหมคะว่ามนุษย์จะทำเป็น,ปนทำความดีความชั่วมากน้อยแค่ไหนอย่างนี้นะคะถูกต้องเลยถ้ามนุษย์ทั้งโลกเนี่ยเป็นคนดีมีศีลธรรมคุณภาพของอาหารจะดีดินฟ้าอากาศดีอาหารดีพืชพันธุ์อ,อาหารก็มีรสชาติโอชาถ้าคนใจหยาบคุณภาพอาหารมันก็จะหยาบลงข้าวสาลียุคแรกนะ ลูกโตเม็ดโตนะไม่ใช่เป็นเม็ดเล็กๆเม็ดโตไม่มีเปลือกแล้วทานปั๊บเนี่ยสารอาหารครบถ้วนบริบูรณ์ครับไม่เหมือนยุคปัจจุบันที่ว่าทานข้าวอย่างนี้ไม่พอแล้มีคาร์โบไฮเดรตเยอะแต่ว่าจะต้องไปเสริมไขมันเสริมโปรตีนเสริมวิตามินเกลือแร่ต่างไม่ต้องแ<ไ>ค่ข้าวสาลีปุ๊บเนี่ย,ยอิ่มเลยแล้วก็มีสารอาหารทุกอย่างครบพอไปเอามาปั๊บมันก็งอกขึ้นมาใหม่ไม่ต้องปลูกไม่ต้องทำไร้ไถนามันเกิดขึ้นมาเต็ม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 ไปหยิบได้ตลอด